จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ VNL 2024 สนามแรก ซึ่งผลงานของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังโชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่เป็นที่น่าพอใจมากนักค่ะ เพราะว่าแพ้ไปถึง 4 นัดรวด และที่ผิดคาดที่สุดก็คือการแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมที่ไทยไม่แพ้ให้มาเกือบ 3 ปีค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้อันดับโลกของไทยนั้นลดลงมาอยู่ที่อันดับที่ 14 ก็ทำให้ปิดประตูโอลิมปิกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ และเมื่อผลออกมาเป็นเช่นนี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยออกมาร้องให้เกิดการเปลี่ยนโค้ชในทันทีค่ะ ซึ่งในสนามต่อๆไปนะคะ เราก็ยังจะต้องเจอกับทีมใหญ่ๆ ระดับโลกอีกมากมาย ซึ่งแม้โอกาสชนะจะน้อยนะคะ แต่เราก็อยากจะเห็นฟอร์มที่ดีที่สุดค่ะ และก็ยังมีหวังนะคะกับบัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ ทีมที่มีอันดับ ranking ต่ำกว่าเรา แต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาคะแนนอันดับโลกเราก็จะยิ่งลดลง เรียกได้ว่าร่วงอาจจะร่วงเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้ใครกันบ้างที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยเรียกร้องอยากให้มารับช่วงต่อจากโค้ชยะไปดูกันเลยค่ะ คนแรกค่ะ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ซึ่งเป็นโค้ชที่แฟนวอลเลย์บอลเนี่ยอยากเห็นเขากลับมาคุมทีมชาติไทยอีกครั้ง แต่ล่าสุดค่ะ โค้ชออสลาออกจากตำแหน่งการเป็นประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคมวอลเลย์บอลแล้ว ซึ่งเป็นการลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อผลงาน VNL 2024 ในครั้งนี้ คนถัดมานะคะ โค้ชแขกเกียรติคุณศรีอุทวงศ์เคยถูกเรียกตัวมาเป็นเฮดโค้ชเฉพาะกิจค่ะ ให้กับทีมลูกยางสาวไทย เพื่อลุยศึก VNL 2021 ที่ประเทศอิตาลี แต่โค้ชแขกก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้คุมสาวๆทีมชาติไทยชุดนี้มาก่อนค่ะ คนต่อมาคือโค้ชเอมม่านะคะ อนุเชษฐ์ดำด้วงโรม หัวหน้าโค้ชของสโมสรเกาะกูดคาบาน่าค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีเสียงเรียกร้องออกมาเยอะเหมือนกัน ซึ่งโค้ชเอมม่าเองก็เคยมีโอกาสคุมทีมชายในการลุยศึก CV League สัปดาห์ที่ 2 ค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่เหมาะสำหรับโค้ชเอมม่านะคะคือการกระตุ้นนักกีฬาได้ค่ะ สามารถดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้นะคะ แต่ชั่วโมงบินก็ยังน้อยอยู่ค่ะ หรือจะลองเปลี่ยนมาเป็นโค้ชต่างชาติดูบ้าง นี่เป็นสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยเรียกร้องมามากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับโลกแล้วระดับหนึ่ง ซึ่งก็รอคอยโค้ชที่จะมาต่อยอดเขาขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งเราก็รอคอยโค้ชที่มีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าแตกต่างจากโค้ชไทยที่เคยมีอยู่เดิมค่ะ ซึ่งโค้ชต่างชาติคนแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือคนที่มีข่าวลือว่าจะมาคุมทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือชุดใหญ่เนี่ยมาตลอดเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสนั้นนะคะ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือเฟิงคุนค่ะหรือภรรยาของโค้ชออสนั่นเอง ซึ่งจะยังมีโอกาสไหม เขาคือมือเซตและอดีตกัปตันทีมชาติจีน ซึ่งก็เคยมีข่าวว่าจะคุมทีมชาติไทยทั้งชุดเยาวชนแล้วก็ชุดใหญ่นะคะอยู่เรื่อยๆเลย ซึ่งคุณเฟิงคุนเองก็มีโอกาสดำรงตำแหน่ง AVC Instructor สำหรับศูนย์พัฒนา FIVB ประจำประเทศไทยด้วยค่ะ และเสียงเรียกร้องที่มีมามากที่สุดก็คือการได้โค้ชจากญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าทีมชาติญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับวอลเลย์บอลในทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงเลย อีกอย่างญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องการมีวินัยในการฝึกซ้อมมากๆนะคะ ส่วนเรื่องสรีระเนี่ยทีมชาติไทยกับสาวๆญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากค่ะ และที่สำคัญก็คือสาวๆทีมชาติไทยเนี่ยก็ไปโลดแล่นอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากๆเลย คิดว่าน่าจะเป็น เวในการทำทีมที่แบบสไตล์คล้ายๆกันกับตัวหลักเราที่ไปเล่นต่างประเทศแล้วก็อยู่กับสโมสรที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นได้แค่ Dream Team หรือโค้ชในฝันเท่านั้นค่ะ เพราะยังมีอีกหลายๆองค์ประกอบที่ยังทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนโค้ชในขณะนี้ได้ โดยนายกสมาคมวอลเลย์บอลได้ออกมายืนยันเองเลยว่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชกลางคันก่อนการแข่งขันสนามที่ 2 แน่นอน หรือตลอดทัวร์นาเมนต์ VNL ก็จะยังเป็นทีมสตาฟโค้ชชุดเดิมอยู่ ก็คงต้องรอลุ้นกันหลัง VNL แล้วค่ะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ก็ต้องมาให้กำลังใจสาวๆนักกีฬาทีมชาติไทยกันก่อนค่ะ ที่ตอนนี้กลับไทยมาเพื่อเตรียมพร้อมลุยศึกสนาม 2 ที่มาเก๊าแล้ว กลับมา boost energy มาจูนระบบกันก่อน และที่สำคัญคือสภาพจิตใจค่ะ เชื่อว่าสาวๆทีมชาติไทยเนี่ยจะต้องปรับปรุงฟอร์มออกมาให้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ